One News ตรงไปตรงมา
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ครับ
เรื่องของการเดินทาง
ฮะ
การเดินทางปกติเราอยู่ในเมืองแบบนี้ไปไหนมาไหนก็สบายอยู่แล้วนะคะแต่คุณผู้ชมคิดดูสิว่าคนที่อยู่บนที่สูง
อืม ครับ
ครับ
อืม
ชาวเขาที่อยู่บนดอยนะคะ บ้านกับโรงพยาบาลเนี่ยห่างกันเป็นสิบสิบร้อยร้อยกิโลเมตรและบางทีทางเดินน่ะมันก็ยากลำบากด้วยค่ะ
อืม ครับ
เวลาเจ็บป่วยนี่ลำบากมากนะครับแต่ว่าตอนนี้มีข่าวดีนะครับสำหรับคนที่อยู่บนที่สูงในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะฮะเพราะว่าหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่2กองกำลังผาเมืองได้จัดโครงการหมอเดินเท้า
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพื่อเข้าไปตรวจรักษาและให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยที่เข้าไม่ถึงเรื่องการรักษาดูแลกับแพทย์หรือว่าหน่วยรักษาพยาบาลนะครับจะได้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บกัน
ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งโครงการนี้มีต้นแบบมาจากหมอเดินเท้าที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ถูกนำไปใช้ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลบนพื้นที่สูง ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามจากรายงานครับ
หน่วยแพทย์เฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 2 กองกำลังผาเมือง ประชุมร่วมกับอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และผู้นำท้องถิ่นกำหนดจุดเข้าไปให้การรักษาผู้ป่วย ที่เข้าไม่ถึงการรักษาในหมู่บ้านมงเก้าหลัง หมู่ 9 ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เมื่อได้กลุ่มเป้าหมายแล้วจึงขึ้นรถเข้าพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดที่รถสามารถเข้าถึงได้ จากนั้นจึงเดินเท้าเข้าไปในหมู่บ้าน อาเบียมาแยะเป็นชาวบ้านภูเขาเผ่าอาคา ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่สามารถลุกเดินได้ด้วยตัวเอง ส่วนอาแมมาเยอะ ภรรยาก็ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง หน่วยแพทย์วัดความดัน จ่ายยา และให้คำแนะนำการดูแลรักษาตัวเอง เพื่อให้อาการทุเลาขึ้น บ้านมงเก้าหลังอยู่ห่างจากตำบลเทิดไทยที่ตั้งโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง 20 กิโลเมตร หนทางเป็นป่าเขาสูงชัน แม้ระยะหลังถนนหนทางจะเริ่มดีขึ้น แต่กว่าจะเดินถึงสถานพยาบาลก็กินเวลานานโข โครงการหมอเดินเท้าจึงช่วยให้ชาวบ้านเข้าถึงการแพทย์ได้มากขึ้น
โครงการนี้ ถ้าเข้าไปถึงทุกหมู่บ้านก็ยินดีนะครับเพราะว่าหลายหลายหมู่บ้านห่างไกลจากบ้านนี้ไปก็ยังมีนะครับ ไกลกว่านี้ก็ยังมีอย่างเช่น บ้านมุง8จากมุง9นี้ไปอีกประมาณอีกหลายกิโลเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำบ้านเจตีปูนาก็เหมือนกันนะครับเจตีปูนาก็ถ้าฝนตกปั๊บโลกขึ้นไม่ได้ครับ โลลาขึ้นไม่ได้ นะครับถ้ามี มีหมอเดินเท้าอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ ไปได้ทุกหมู่บ้านก็ยิ่งดีครับ
โครงการหมอเดินเท้านี้เป็นการเปิดโอกาสให้ชาวไทยภูเขาและผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารเข้าถึงการรักษาอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะชาวบ้านตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่2กองกำลังผาเมืองเริ่มนำร่องในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นพื้นที่ราบและนำมาประยุกต์ใช้กับอำเภอแม่ฟ้าหลวงซึ่งเป็นพื้นที่สูงและมีชาวไทยภูเขาอาศัยอยู่จำนวนมาก
โครงการหมอเดินเท้าของหน่วยพิจิตรกรมทหารม้าที่2ได้เริ่มมาจากโครงการของหมอเดินเท้าในสามชายแดนภาคใต้ และเราก็ได้ทำในพื้นที่ของ อำเภอแม่จันตำบลจันจว่านะครับ ก็สำหรับโครงการที่นี่มีวัตถุประสงค์ เราต้องการที่จะเข้ามาดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยการมาเสริมศักยภาพของทางโรงพยาบาลหรือว่าทาง อาสาสมัคร
ในแต่ละวันที่ออกภาคสนามหมอเดินเท้าเหล่านี้จะเดินไปตามหมู่บ้านห่างไกลสอบถามอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของชาวบ้านตามรายทางนอกเหนือไปจากกลุ่มผู้ป่วยเป้าหมายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เช่นผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตกล้ามเนื้ออ่อนแรงเบาหวานไขมันและความดันโลหิตสูง บางวันอาจต้องเดินเป็นระยะทางไกลถึง10 กิโลเมตรแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของผู้ป่วยก็ทำให้พวกเขาสุขใจ
เวลาทำงานก็มีอาการเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็มีความสุขครับที่ได้ทำงาน เวลาเห็นคนไข้ที่แบบว่าเขาไม่ได้รับการรักษาแล้วเขายิ้มได้เขาร้องไห้เขาอย่างเงี้ยครับเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็มีความสุขไปกับเขาด้วยเราก็ปลื้มครับที่ได้เห็นคนไข้เขา มีความสุขครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ของชาวบ้านม้งเก้าหลังเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา ละหู ม้ง และไทยใหญ่ อาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นบนยอดเขาและช่องเขา แม้ที่ผ่านมาจะถูกหน่วยงานด้านปราบปรามยาเสพติดเฝ้าจับตาในฐานะหมู่บ้านตะเข็บชายแดนที่ถูกใช้เป็นแหล่งพักยาเสพติดแต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพสุจริตนั่นคือการทำเกษตรกรรม
One News. ตรงไปตรงมา